ให้ดูอีกรอบเพื่อนๆนี่เป็นขากลับนะ จากที่เราไปว่ายน้ำ ต้นยี่โถเนี่ยประเทศไทยเราไม่ค่อยพูดถึงนะ ว่าต้นยี่โถเนี่ย มันมี คุณประโยชน์มากต่อการปลูกเป็น ต้นไม้ริมรั้ว เพราะว่า มันบังสายตาได้ดีมาก แล้วก็อายุยืน มีความสูงอยู่ที่เมตรถึงเมตรห้าสิบบางพันบางต้น ถึงสองสามเมตรเลยนะ ถ้าไม่ตัดไม่อะไรมากมาย แต่มันปลูกง่ายมันเลี้ยงง่าย มันเหมาะกับเมืองร้อนเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากมายที่นี่ก็ใช้ระบบน้ำหยด ปล่อยให้น้ำมันหยดไปลดไป ยาวตลอดทั้งแนวรั้วของแคมปิ้งแห่งนี้นะคะ แล้วก็ตามท้องถนนเนี่ย ถนนที่มันมี เหมือนที่บ้านเราอะ ถนน ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เกาะกลางถนนใช่ไหม ที่สเปนก็เหมือนกัน ก็จะมีเกาะกลางถนนยาวเลยนะ เกาะกลางถนนกว้างประมาณ สามเมตร สอง สองฝั่งเขาจะปลูกเป็นต้นยี่โถ แต่เป็นทรงพุ่มทรงใหญ่สวยงามมาก แล้วลองคิดดูสิว่าเกาะกลางถนนยาวตลอดทั้งเส้นทางเนี่ย ยาวมากๆเลยนะ เต็มไปด้วยต้นยี่โถ ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ย มันจะมีดอกที่สวยงามมาก มันทั้งสีชมพู สีแดง สีขาว สีเหลืองนะ สลับกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นยี่โถเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง ต้นไม้พันไม้ที่น่าปลูกเป็นต้นไม้ ริมรั้ว เพราะว่าใบยี่โถ กิ่งก้านยี่โถเนี่ย ที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ย สามารถที่จะทำเป็นปุ๋ยหมักได้ แล้วก็ส่วนใบเนี่ยเอามาหมัก ทำเป็นยาฆ่าแมลงได้เพื่อนๆ ต้นเดียวคุ้มค่ามากแล้วหนึ่งต้นเนี่ย สามารถที่จะตอนกิ่งชำให้กลายเป็นสิบยี่สิบต้นได้ เอากลับไปคิดนะ ถ้าหากว่า อยากจะมีรั้วสวยๆแบบนี้ตลอดทั้งแนวนะ ดูแลง่ายไม่ต้องยากแค่นานๆทีตัดทีแต่งที ยี่โถเพื่อนยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งดีเลี้ยงง่าย ดอกสวย